หมากฝ่ายขาวเนี่ยตายไป3ตัวหมากฝ่ายแดงตายไป3ตัวแต่ว่านะครับหมากฝ่ายแดงเนี่ย เม็ดตาย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่กับซีรีส์20 สุดยอดเกมของอาจารย์นกกระจิบนะครับสำหรับอาจารย์นกกระจิบเองเนี่ยก็เป็นนักหมากรุกไทยชั้นแนวหน้าของประเทศนะครับซึ่งก็ได้เดินทางไปเล่นตามซุ้มต่างๆแต่ว่ามีซุ้มซุ้มหนึ่งที่ทำให้อาจารย์นกกระจิบถึงกับติดใจครับอาจารย์นกกระจิบตอนนั้นเขาเปิดเบี้ยคู่ริมทีเนี้ยเจอฝ่ายตรงข้ามแก้แบบแปลกๆครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันกับช็อตเด็ดในวันนี้ครับไปดูกันเลยช็อตเด็ดที่ผมว่านะครับก็เป็นในจังหวะที่อาจารย์นกกระจิบนะครับ เดินเบี้ยคู่ริมแล้วฝ่ายตรงข้ามแก้มาแบบแปลกๆจนมาออกเป็นหมากรูปนี้ครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูเกมเต็มเนี่ยสามารถดูได้ที่ ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับชื่อคลิปว่าเทคนิคเบี้ยคู่ริมขั้นสูงจากเซียนนกกระจิบครับ สำหรับในรูปเกมเนี่ยจะไม่ใช่การระเบิดภูเขาเผากระท่อมแต่จะเป็นการทำลายทรงเบี้ยนะครับคุณผู้ชมสังเกตได้ดีฮะนี่เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับหมากฝ่ายขาวเนี่ยตายไป3ตัวหมากฝ่ายแดงตายไป3ตัวแต่ว่านะครับหมากฝ่ายแดงเนี่ย เม็ดตายนะครับเม็ดแลกเบี้ยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบจากโครงสร้างสักหมากแล้วเนี่ยหมากฝ่ายขาวดูเหมือนที่จะดีกว่าเพราะว่ามีเม็ดสู้เบี้ยถูกไหมฮะแต่พอเรามาดูตำแหน่งนะมาเปรียบตำแหน่งกันเนี่ยโคนตัวเนี้ยครับ มันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างใช้งานลำบากนะคุณผู้ชมดูโคนตัวนี้นะครับใช้งานค่อนข้างที่ลำบากนะในส่วนของทรงเบี้ยเองเนี่ยตรงนี้เป็นลักษณะของเบี้ยที่มีการแตกจากกันซึ่งพร้อมที่จะโดนโคนเข้ามา ทำให้เป็นแท่นหมากแล้วก็เบี้ยตำแหน่งฉอชิงสี่โดนโจมตีอยู่ ทุกเมื่อแต่ประเด็นก็คือตาเดินเนี่ยเป็นตาเดินของสีขาวคุณผู้ชมครับผมอยากจะฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะตำแหน่งนี้นะครับม้าโยงขวาเนี่ยมีโอกาสเกิดได้บ่อยในกรณีที่เราระเบิด3เบี้ยแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามกินตัดแบบนี้นะแต่ตำแหน่งโคนเนี่ยมักจะเจอได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับส่วนใหญ่เจอจากทรงเบี้ยคู่ริมส่วนใหญ่แล้วตำแหน่งโคนเนี่ยเขาจะรีบวนโคนไปอยู่ center ไปอยู่ตรงกลางกระดานให้เร็วที่สุดเพราะว่าโคนตัวนี้จะได้เอาออกมาใช้งาน แต่ทีเนี้ย นะครับฝ่ายสีขาวเนี่ยถ้าไปเดินเล่นก๊อกแก๊กทีหนึ่งเนี่ยตำแหน่งต่อไปเนี่ยนะฮะฝ่ายสีแดงเขาจะเดินเบี้ยริมตีตัวนี้ขึ้นมาเลยครับการตีเบี้ยริมตรงนี้อันนี้เขาไม่กลัวนะครับว่าตรงนี้เป็นทางโคนเพราะโคนเนี่ยเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วแต่โคนตำแหน่งเนี้ยจะติดทันทีครับจะต้องวนอีกหลาย move มากประมาณ1 2 3 4จะต้องวนประมาณ4 move ครับกับการแทงเบี้ยของฝ่ายสีแดงเพียงแค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นครับตำแหน่งเนี้ย ให้คุณผู้ชมสังเกตหน้าเบี้ยนะอันนี้ผมจะสอนวิธีการคิดแบบอาจารย์นกกระจิบนะ คือหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาพร้อมจะโถมตัวอยู่แล้ว แต่ว่าเหลือแค่ตัวเปิดที่เป็นตัวเปิดที่ดีแค่นั้นเอง คุณดูตำแหน่งเบี้ยนะครับตำแหน่งเนี้ยคุณรู้แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะที่มาตำแหน่งนี้นะ เพราะงั้นอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาลอยเบี้ยให้กินฟรีเลยเขาเรียกว่าการทำลายตำแหน่งนะครับ คุณต้องดูครับว่าตำแหน่งเบี้ยตรงเนี้ยมันขวางตัวหมากอะไรเราอยู่ สิ่งที่คุณผู้ชมพบจะเห็นเหมือนผม แล้วก็เห็นเหมือนอาจารย์นกกระจิบนะก็คือมันขวางทางเม็ดกับทางม้าอยู่ เพราะนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามเดินเบี้ยไปทำลายนะครับ การแก้เบี้ยมีอยู่ 3 แบบ ถ้าเป็นเบี้ยสูงเราจะกินตัดฐาน หรือว่าทำทางหมาก แต่ถ้าเป็นเบี้ยคู่เราจะโยนตัวหมากไปให้กินฟรี หรืออาจจะแทงตัวหมากไปแลกเพื่อที่ทำให้มันเกิดช่องว่างที่เราจะสามารถส่งเม็ดส่งโคนส่งม้าเข้าไปลุยได้ อันนี้คือวิธีการลักษณะของการทำลายหน้าเบี้ยนะครับ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบก็คิดแบบนี้ และนั่นคือ best move AI ตัวล่าสุดนะครับ การแทงเบี้ยในลักษณะนี้มีหลายแบบ เราไปดูในเกมจริงนะ เกมจริงเนี่ย ฝ่ายเซียนทางบ้านเนี่ยเขาถอยโคนใช่ไหมพอถอยโคนเสร็จเจออาจารย์นกกระจิบโอ้โหตีแตกชุดใหญ่ครับกินลุกเข้าไป ช็อตเนี้ยบอกเลยเลยว่าแสบมากครับกินลุกเสร็จนะถ้าอยากจะเล่นแบบ outplay เอาเม็ดเข้าไปลุก แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เดินแบบอาจารย์นกกระจิบก็ได้ เดินม้ามาทีหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเอาเรือมาตามต่อ เปิดโคนเข้าไป โอ้โห happy ending เนี่ย รับรองครับเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บแน่นอน ค่อนข้างที่จะเจ็บแสบนะครับ ไปดูได้ในเกมเต็มนะครับ อันนี้คือเดินแทบจะถึงลุกจนเลยครับ แค่ถอยโคนจังหวะเนี้ยแค่ทีเดียวนะนี่แค่ถอยโคนแค่ทีเดียวนะครับ โดนอาจารย์จิบตีเกือบตายครับ แต่ทีนี้เรามาดูวิเคราะห์กันต่อดีกว่า เรามาวิเคราะห์นะ ถ้าฝ่ายสีแดงเนี่ยสมมุติเอาเบี้ยกินตอบเราจะไปเดินยังไงดี อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเอาเบี้ยกินตอบเนี่ย อันนี้เราใช้วิธีการถอนม้าได้ เราถอนม้ามาจับโคนก่อน เพราะโคนตัวนี้มันไม่มีที่ไปอยู่แล้ว อันนี้คือ โคนหลุดตำแหน่งนะครับ พอโคนเขาถอยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมุติเขาถอยโคนใช่ไหม พอฝ่ายสีแดงถอยโคนเนี่ย อันเนี้ย เป็นการตัดสินใจที่ผมว่าหลายคนน่าจะเริ่มเห็นละแล้วก็แค่ย่องม้าไปนะครับ เพราะว่าเบี้ยริมเนี่ยคุณดูลูกศรนะครับตัวนี้นะ เบี้ยริมเนี่ยเป็นจุดอ่อนอยู่ แล้วเบี้ยตัวเนี้ย เตรียมที่จะโดนม้าลุกคาดกินเรืออยู่ แต่ทีนี้เราต้องทำลายตำแหน่งโคนก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆ และ ถ้าเกิดว่าเบี้ยตำแหน่งนี้ตายนะครับ เบี้ยริมตัวนี้ตายนะ เบี้ยริมตัวนี้จะต้องมีโอกาสตายตามนะ โอเค เราอาจจะเดินโคนขึ้นไปลุยในอนาคตแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างการบุกแบบคร่าวๆ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแนวคิดโครงสร้างตรงกลางกระดาน พอเรายกม้าจับเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณคิดว่าฝ่ายสีแดงเขาจะผูกเบี้ยริมไหมคำตอบคือเขาไม่ผูกเขาไม่สนใจ เขาจะโถมตรงกลางเขาโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นมือเซียนๆเนี่ย หรือถ้าเป็น best move AI เนี่ย อันนี้เขาจะกินตัดมาก่อน อันนี้เราก็เอาเบี้ยกินตอบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีจังหวะพิศวงอะไรนะครับ อันนี้เขาเดินโคนมา เป็นการเดินทำทีนะ เพราะว่า ฝ่ายสีแดงเนี่ยเดินเสร็จสีขาวต้องมา นั่งแก้ตัวหมากพอเขาเดินมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณไปเดินโคนผูกอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวสีแดงก็จะโยกม้าตามอีกตัวหนึ่ง ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะแล้วก็แบบระเบิดเบี้ยตรงกลางคือชุลมุนวุ่นลักมากครับ เพราะงั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆผมว่าเราถอนเม็ดมาแค่เนี้ย จบนะครับเราถอนเม็ดมาคือจบเลยเพราะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสมมุติเขาเดินเบี้ยตำแหน่งนี้มาเนี่ยก็แค่กินปึ๊บ อันนี้เขาเบี้ยกินตอบนะ สมมุติเขาเบี้ยกินตอบเสร็จตรงนี้จะเกิดแท่นหมากนะครับ การเอาขุนไว้ใต้แท่นหมากเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากเหมือนว่าฝ่ายของเราจะดูไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ฝ่ายตรงข้ามเขากินเบี้ยตัวเองไม่ได้ไงคือเบี้ยตรงนี้มันจะเป็นบังเกอร์ให้ขุนเป็นอย่างดีครับการเดินขุนเข้าไปอยู่ในใต้แท่นหมากเนี่ยถือเป็นการเดินขุนที่ปลอดภัยในรูปแบบหนึ่งนะแต่ก็ต้องวิเคราะห์และพิจารณาดูหน้างานอีกทีว่าฝ่ายตรงข้ามจะโค้มตัวอะไรมาได้หรือเปล่าสำหรับทรงหมากตรงนี้ผมชื่นชอบหมากฝ่ายขาวได้มากกว่านะครับฝ่ายขาวดูดีกว่านะตำแหน่งเบี้ย2ตัวนี้น่าจะโดนเก็บเรียบ เม็ดตรงนี้ก็น่าจะผูกขุนได้ยาวๆน่าจะไม่มีอะไรเข้าจู่โจมฝ่ายสีขาวได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่อนแยกอื่นๆกันต่อนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากลับมาสู่ท่อนแยกกันต่อนะครับเมื่ออาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาแทงเบี้ยริมไอ้ช็อตเมื่อกี้หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเราเอา เบี้ยกินตอบเนี่ยแนวทางการเดินจะเป็นยังไงนะครับทีนี้ลองเอาม้ากินดูบ้างสมมุติเอาม้ากินเบี้ยแล้วกันตายไปศพหนึ่งนะฮะถ้าเอาม้ากินเบี้ยในลักษณะนี้ผมแนะนำครับตำแหน่งนี้ โคไล่ม้าครับแสบมาก โคไล่ม้าตัวนี้นะฮะทำให้ม้าของฝ่ายสีแดงเนี่ย หลุดตำแหน่งชัดเจนนะครับสมมุติว่าถ้าโยกม้าเนี่ยมาจับเรืออันนี้เราก็แค่เอาเรือเนี่ยไปกินเบี้ยแค่นั้นเองครับตำแหน่งเบี้ยตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อนอีกนะครับ น่าจะโดนเก็บเรียบในอนาคตนะ สำหรับท่อนแยกนี้ผมว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะการที่จะลุยม้าเข้ามาดูอันตรายนะครับคิดว่าถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยฮะหรือแม้กระทั่งระดับเซียนน่าจะ ถอยม้ามามากกว่านะน่าจะไม่ห้าวเอาม้าขึ้นนะถ้าเกิดว่าเราเอาตำแหน่งนี้ครับเขายกม้าถอยใช่ไหมอันนี้เราเอาเรือกิน ปึ๊บ เอาเรือกินเบี้ยเรียบๆครับ ก็เท่ากับว่าตัวหมากที่เสียไปเนี่ยได้คืนมาละ พอเราเอาเรือกินเสร็จนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าฝ่าย สีแดงนะต้องการที่จะทำทางหมากใช้วิธีการกินเบี้ยมาลักษณะนี้นะคุณผู้ชมดูแต้มทำไม่ดีนะผมเชื่อว่าแต้มพวกนี้อาจารย์นกกระจิบที่ถอดม้าโยงขวามานี่เขาเห็นอยู่แล้วครับ คือกินตัดเข้ามาลักษณะนี้ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวผมลองเดินให้ดูนะ เนี่ยเราโยกเม็ดเข้าไปได้มันเป็นการบุกชาร์จต่อเนื่องเลยเรายอมเสียตัวหนึ่งเพื่อที่จะเข้าโถมขุนนะครับคือคุณดูตำแหน่งเรือเนี่ยตำแหน่งเรือพร้อมที่จะจู่โจมขุนอยู่แล้ว แล้วพอเราเอาเม็ดขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ฝ่ายสีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบบ ต้อง action ทันทีอ่ะเช่น เอาเบี้ยกินเม็ดไม่งั้นเดี๋ยวโดน เม็ดลุกคาดกินม้าเดือดร้อนนะวุ่นวายมากครับอันนี้คือชุลมุนมากอันนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องกินทันที แล้วนี่ก็โดนโคนลุยเข้าไปอีกอ่ะ เห็นไหมแต้มนี้แรงมากนะครับ ยอมเสีย1ตัวแต่ว่าเข้าบุกโจมตีเนี่ยตำแหน่งนี้ทำให้เป็นต่อเกือบถึงชนะฝ่ายสีแดงเลยนะ ตำแหน่งนี้ผมว่าสีขาวค่อนข้างที่จะเป็นต่อมากๆนะครับเพราะขุนฝ่ายสีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะหลบยากมากไม่รู้จะหลบไปยังไงคุณลองคิดดูจะหลบยังไงดี จะเอาเรือมาทำอะไรเรือมาต่อไหมอ่ะ สมมุติว่าถ้าเอาเรือมาต่อเกิดอะไรขึ้นอ่ะสมมุตินะเอาเรือมาต่อเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำยังไง เอางี้ไหมผมว่านะ บังคับต่อม้าไหมครับเบี้ยตำแหน่งนี้เป็นจุดอ่อนอยู่ บังคับต่อม้านะผมว่าแต้มนี้ก็เดินได้นะครับ คือแบบน่าเดินเหมือนกันนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคน่าเดินถ้าฝ่ายสีแดงเอาม้ากินม้าทำไงแล้วก็เอาเบี้ยกินนะครับแค่นี้เอง มันเป็นการเสริมแนวการรบที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะเดี๋ยวในอนาคตเรามีโคนลุกตรงนี้อีกม้าน่าจะตกนะม้าน่าจะตาย คิดว่าไม่น่ารอดนะอันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะในกรณี แบบเอาม้ากินนะครับจริงๆเอาม้ากินเนี่ยค่อนข้างที่เป็นรองน้อยนะแต่แต้มที่ ผมถอดเนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยกินเบี้ยเข้ามาเนี่ยทำให้เป็นรองเยอะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาค่อยๆดูพร้อมกันนะ ผมพยายามจะถอดให้ รูปหมากเนี่ยออกมาเคลียร์มากที่สุดนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายได้มากที่สุด อ่ะมาดูกันต่อนะครับหมากอยู่ในตำแหน่งนี้นะรอให้กินฟรีอันนี้เอาม้ากินปุ๊บ เอาม้ากินเราโคนไต่นะครับเอาโคนไต่สีแดงถอยม้าพอสีแดงถอยม้าเสร็จเรากินปุ๊บ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราดูเรียบร้อยนะว่ากินตำแหน่งนี้เกิดอะไรขึ้นรับรองว่าเป็นรองมากนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่กินเราจะไปเดินอะไรดีนี่คือประเด็นนะครับผมเชื่อว่าหมากสีแดงก็น่าจะเดินแบบ ม้าหย่อนลงมาอะไรประมาณนี้หมากมันก็ยังคงแบบไปต่อได้นะครับแต่ดีกว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยโคนติดไม่ได้ใช้งานนะ คุณดูถ้าเกิดว่าโคนสีขาวเนี่ยไม่ได้ใช้งานเนี่ยเหมือนสีขาวเนี่ยต่อโคนให้ตัวหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะ เป็นรองหนักนะอย่างเงี้ยถ้าเอาม้าขึ้นมาก็อาจจะแบบ ยกเม็ดขึ้นมาก็ได้นะก็ยังคงบุกได้อยู่อันนี้ก็แบบเป็นแต้มแบบคร่าวๆนะที่ผมลองมองๆนะแต่ทรงมันก็จะเท่าๆกันผมว่าทรงนี้เล่นๆกันไปอาจจะเสมอกันก็ได้นะครับ ดูๆแล้ว ไม่น่าจะไปต่อได้เพราะนี้กินเม็ดใช่ไหมอันนี้ก็เอาโคนกินก็เล่นโต้กันเหมือนเดิมตรงนี้ไม่ต้องกลัวลูกคาดกินเรือนะเพราะมีตำแหน่งนี้ม้าเรา คุมกำลังไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็แบบไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวเรามาดูแบบท่อนแยกสุดท้ายกันดีกว่านะครับอันนี้คือเราพยายามถอดหมากให้ รูปทรงมันพอเล่นกันได้นะ อ่ะมาดูท่อนแยกสุดท้ายนะครับคือเราทิ่มเบี้ยมาใช่ไหม แล้วทีนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาแบบว่า เขาไม่กินนะครับแต่เขาแทงเบี้ยลึกขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยสมมุติเขาแทงลึกขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ย อันนี้ก็จะเข้าแก็บการทำลายหน้าเบี้ยของเราเลยนะครับตำแหน่งเนี้ยอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เราก็แค่เดินม้าเนี่ยโยกมา จับเบี้ยนะครับจับเบี้ย2ตัวอันนี้เป็นจับเบี้ยลุกคาด และนี้ก็เป็นจับเบี้ยนะครับเพื่อลุกเฉยๆแล้วก็อาจจะปล่อยเบี้ยริมเนี่ยไปหงายได้ ฝ่ายสีแดงเนี่ยก็ต้องแก้ไขตัวหมากทันทีนะครับอันนี้คือต้องแก้ไขทันทีเลยแต่ถ้าแก้ไขไม่ดีเนี่ยอาจจะมีลุ้นอีกใช่ไหมผมว่าถ้าแก้ไขไม่ดีเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นรองหนักมากนะเพราะอย่างตำแหน่งเนี้ยถ้าเกิดว่าเบี้ยตำแหน่งนี้ขาดอยู่ใช่ไหม เราไปเปิดม้าเปิดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะโดนกินลุก แล้วผมจะบอกว่าเบี้ยริมตัวนี้ของสีขาวไม่ตายด้วยนะครับเพราะโดนกินลุกเสร็จคือถ้าสีแดงขยับให้ม้าเด้งมาอีกทีหนึ่งเราก็เด้งลุกแล้วโคนผูกเป็นต่อทางธรรมชาตินะอันนี้คือเป็นต่อชนะแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเด้งไปที่อื่นนะครับเด้งมาตำแหน่งนี้อันนี้เปิดเม็ดได้ไหมเนี่ยน่าจะเปิดเม็ดได้นะ เปิดเม็ดได้อีกโอ้โหเวรกรรมพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สมมุติหลบมาตำแหน่งนี้โดนเปิดเม็ดอีกไหมนี่ แต่ถ้าในกรณีเราไม่เปิดเม็ดอะสมมุติเราปานีฝ่ายตรงข้ามก็ได้อะ เราก็แค่เดินโคนมาผูกก็ได้เบี้ยริมตัวนี้ไม่ตายนะครับพอเบี้ยริมไม่ตายเสร็จเราจะเป็นต่อ มีเบี้ยหงายในกระดานอีกตัวหนึ่งผมว่าสีแดงค่อนข้างสู้ยากมากๆเลยนะ ยังมองไม่ออกแล้วสีแดงจะสู้ยังไงนะนี่ก็แบบเป็นท่อนแยกคร่าวๆนะสรุปก็คือเวลาเราจะมองการทำลายหน้าเบี้ยเราอยากจะมองแบบพวกเซียนพวกสุดยอดเซียนเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่ยากนะแต่คุณต้องรู้ concept ก่อนคุณต้องรู้ว่าอย่างแรกนะคุณมีอะไรนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณมีตัวหมากตัวไหนที่จะเข้าไป action กับเบี้ยได้ไหมอย่างเช่นตำแหน่งเนี้ยเราอยากจะส่งเม็ดเข้าไปใช่ไหมเราอยากจะส่งม้าเข้าไปใช่ไหมคุณต้องมองปัญหาให้ถูกว่า ตัวไหนกันแน่ ที่เป็นปัญหาอยู่อย่างเช่นตัวนี้เรามองเห็นแล้วว่าตัวนี้และทีนี้คุณก็ต้องดูว่าคุณมีอะไรไป action ฝ่ายตรงข้ามได้มั่งเช่นเอาเม็ดไปแลกเหรอเอาม้าไปแลกใช่ไหมเพื่อซื้อทางให้เม็ดหรือจะเดินเบี้ยไปให้กินฟรีถ้าเดินเบี้ยไปให้กินฟรีเนี่ยก็ต้องคำนวณดู อย่างแรกนะกินคืนได้ไหมหรือว่าจะขาดทุนแล้วขาดทุนเลยเพราะหมากรุกเนี่ยมีให้16ตัวถ้าคุณขาดทุนไปโอกาสที่จะทำแต้มกลับมาคืนมันค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเกิดกินไปแล้วโอเคได้ตำแหน่งหมากเขาหลงอย่างเงี้ยหลงกินออกมาเงี้ยเบี้ยไม่ได้ใช้งานอย่างเงี้ยโอเคนะครับเม็ดเราได้ไหลแบบนี้โอเคเลยก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน คลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword A-Mat หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ chessgo.com ได้นะครับ
You never understood me, babe, and that's okay. Hey, and I think I'm gonna start calling your mom when you say it. Your dad's for the whole weekend long. Breakups suck like nothing.